เพราะนั้นก็ ขอบพระคุณมากนะฮะสวัสดีครับคุณนพรัตน์นะ บุญชมนะครับ ภาษาอังกฤษนี่อ่านให้เป็นภาษาไทยเนี่ยบางทีมันก็อ่านยาก ตัว A เนี่ยมันเป็นทั้งสระแอก็ได้สระอาก็ได้นะฮะ ตัว U เนี่ยเป็นสระอุก็ได้เป็นหันอากาศก็ได้ครับ ผมแต่ผมว่าผมอ่านไม่ผิดนะฮะคุณนพรัตน์บุญจันทร์นะสวัสดีครับขอบคุณครับที่แบ่งปันความรู้ ให้ผู้คนอีกมากมายขอบคุณครับ คือ เรื่องที่จะพูดมันก็มีมาก แต่ว่า จะให้พูดเรื่องอะไรเนี่ยมันต้องมีเรื่องมีเหตุให้พูดใช่ไหมฮะต้องมีเหตุให้พูด เช่นผมนึกในใจนะฮะ ผมนึกมาแล้วก่อนจะพูดคือเรื่อง สมัยพุทธกาลเนี่ย มีการสร้างพระเครื่องไหม ผมนึกนะผมเก็ตในใจแล้วผมว่าเออ ผมว่ามาตรึกไต่ตองวิจัยค้นคิดสมัยพุทธกาลนี่นะฮะ สิ่งที่จะเคารพบูชาเขาจะยังไม่สร้างพระพุทธรูปนะสมัยพระพระองค์พระชนอยู่เพราะว่าไม่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่แต่คนจะมักไปชอบฟังธรรมครับ พุทธกิจห้าประการนะฮะ อ่าปัจจุคือตอนเช้าท่านก็ ส่องข่ายคือพยานดูสัตว์ที่จะ ได้ตรัสรู้เช่นฮะ วันหนึ่งไปเจอ องคุริมานใช่ไหมฮะเข้าข่ายในพยานนั่งสมาธิท่านตรวจ คือนั่งทำจิตให้สงบแล้วท่านก็ตรวจไปดูโลกสัตว์ผู้ใดพอจะเป็นนัยบุคคลแนะนำได้ ไปเจอองคุริมานท่านไปโปรดนี่เป็นต้นนะ จนกระทั่งพุทธกิจประการที่ห้าโปรดเทวดาอ่า เรียกว่า เทวปัญหานังในเวลาค่ำคืนอัทรเทอัทรเตปนะอ่าเทวปัญหานังคือตอบปัญหาเทวดาในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้าพรรษาของพระองค์ตั้งแต่ตรัสรู้พระชนมายุอายุสามสิบห้านะฮะ ปรินิพพานอายุแปดสิบ สี่สิบห้าปีเนี่ยท่านใช้พุทธกิจห้าประการตั้งแต่เช้ามาเลยนะฮะ เช้าเนี่ย ส่องไข่คือพยานแล้วก็เทศธรรมตอนเย็น สอนภิกษุตอนค่ำเที่ยงคืน อัฏฐรเตปันเทวปัญหานังคือในในเที่ยงคืนแห่งราตรีเนี่ยฮะ ตอบปัญหาเทวดานะฮะเพราะฉะนั้น พุทธศาสนาที่อยู่ทุกวันนี้แต่สมัยก่อนผมมาคิดว่าแต่ผมจะยกว่า มีพระพุทธรูปสมัยพุทธกาลไหม ผมคิดนะฮะ ตามที่ผมศึกษามานี่ยังไม่มีปรากฏ แต่ว่าพุทธรูปมาสร้างในสมัยพุทธศาสนา ไปถึงประเทศกรีกนะประเทศกรีก พุทธศาสนาเจริญในสมัยก่อนนะฮะประเทศกรีกนี่เขาจะมีศิลปะแม่เขาแกะสลักหิน เขานับถือพุทธศาสนาก็แกะสลักศาสดาคือพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่สมัยพุทธกาลเขามีอะไรเป็นสื่อฮะ อ่าจะมีกงล้อธรรมจักรครับ กองล้อธรรมจักรแล้วก็มีกวางหมอบให้รู้ว่าอันนั้นน่ะเป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนา นะฮะ อ่าคือปัจจุบันก็ยังอยู่กับผมเคยไปมาแล้วนะครับ เนี่ยสมัยสมัยพุทธกาลเขาจะไม่สร้างพุทธรูปเพราะอะไรในสมัยนั้นกลัวเป็นการปรามาสครับจะเป็นการปรามาส เป็นการแต่ไม่เคารพแต่ความจริงอ่ะเขามีศรัทธามากเขาจะ เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปก็ดีเนี่ยสร้างมาสมัยหลังคือสมัยกรีกที่เขานิยมศิลปะสร้างไว้เป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธคุณก็ถือว่าเป็นอุเทสิกะเจดีย์นะฮะพุทธรูปเนี่ย คือเจดีย์ที่ลึกเจาะจงพุทธเจ้านะครับนี่อันนี้อันนี้ต้องพูดกันอย่างนี้นะครับแต่ว่าเรากราบเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใช่ไหมฮะ เพราะอะไรครับใจคนเราเนี่ยมันแกว่งนะฮะ ที่เขามีลักษณะใจเลยว่า อ่า อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะทุรักขังอ่ะทุนอ่าเรียกว่าทุรักขังคืออะไรรักษาได้โดยยากทุนนิวารยังคือห้ามได้โดยยากเอกจารัง เที่ยวไปดวงเดียวลักษณะของใจนะเวลาสังเกตเวลาเราฝันเนี่ยฮะ มันไปเลยนะฮะใจนะฮะ แต่กายมันยังนอนอยู่เนี่ยคือใจมันไปเร็วคุหาสยังมีถ้ำคือร่างกายไปที่อาศัยใจเนี่ยที่อีกอย่างหนึ่งลักษณะของจิตใจคือ ยัตถกามนิปาตินังมีปกติไหลไปลงไปตามอารมณ์ความใคร่อย่างใดอย่างหนึ่งใจมันจะไปไหลฮะเพราะฉะนั้นการที่เรามีพระบูชาเนี่ยนี่ผมก็ไม่ได้แขวนมานะ ผมจะแขวนพระศรัทธาพระชัยหลังช้าง คือพระชัยหลังช้างนี่สร้างโดยคณะสงฆ์ไทยนะครับ ซึ่งมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้นชุตินทรมหาเถระปริญญาธรรมเก้าประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดสามพยาอดีต เจ้าคณะใหญ่หนกลางนะ ท่านปรารภรวมถึงคณะสงฆ์ได้สร้างไว้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่วัดพระแก้วนะฮะ เนี่ยพระชัยหลังช้าง แล้วเวลาเราศึกษาอย่างเนี้ยเราจะรู้ที่มาที่ไปมันจะเกิดความครึ้มใจนะฮะ เรามันจะเกิดความถ้าเราบูชาพระแล้วเราเกิด สมาธิ เมื่อมีสมาธิมันจะเกิดปัญญารู้จริงแจ้งครับ พระบาลีมีว่าสมาหิโตยถาภูตังปชานติเมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามความเป็นจริง ถามว่าทุกวันนี้เรารู้ไหมเราก็รู้แต่เราถ้าไม่มีจิตตั้งมั่นมันจะรู้แบบรู้จำฮะ ยังไม่รู้แจ้งยังไม่รู้จริงถ้าเรามีจิตตั้งมั่นเวลาเราเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราจะเห็นละเอียดเราจะฝึกตั้งมั่นจริงๆเนี่ยเรียกว่าสมาธิเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาครับ เอาก็ขอนมัสการพระคุณท่านนะฮะ อาจจะมีเข้ามาชมมาฟังนะครับ อ่าไม่ทราบยังอยู่ไหมการนมัสการท่านพระครูวิบูลย์โพธาภิวัฒน์กสุทธสัทโธนะครับผม พระคุณท่านวัดสิงห์นะฮะพระคุณท่านวัดสิงห์รู้จักกันฮะท่านพระครูปรัตปรัตกร ทราบว่าเปลี่ยนนามเป็นพระครูปรัตธรรมกิจนะฮะ จากวัดสิงห์บางพลัดนี่เองนะครับ แล้วก็นมัสการท่านอาจารย์นะฮะ ในทราบยังชมอยู่หรือเปล่าครับท่านอาจารย์พระมหานรกตกุศโลเจ้าวัดวัดมาทายอาจารย์ผมนะฮะวัดมาทายเป็นวัดบ้านเกิดผมนะฮะ วัดบ้านเกิดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์วัดเดียวนะครับที่มีพระพุทธรูปรอบอุโบสถผมบอกกันมากที่สุดในจังหวัดจันทร์นะฮะ ว่าอดีตเจ้าอาวาสรูปที่สิบสองคือท่านพระครูประสาทพัฒนกิจแต่ท่านศรัทธาลักษณะพุทธรูปปางสมาธิเนี่ยปางมารวิชัยเนี่ย เหมือนพิมพ์เดียวกันกับ พุทธรูป ของวัดท่าสุงหรือวัดจันทาราม ทุกท่านก็คงจะทราบนะวัดหลวงพ่อฤาษีหรือว่าพระราชพรหมยานนะเป็นพิมพ์เดียวกันว่าท่านเคารพแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ผมจำเป็นเนรเป็นเด็กฮะอายุป สี่ผมก็ยังเคยไปรับแหนบหลวงพ่อฤาษีจากมือที่วัดมาทายนะท่านมานะท่านโปรด แล้วอีกปีหนึ่งท่านก็มรณภาพหลวงพ่อฤาษีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะฮะ นี่ท่านอาจารย์ท่านก็เมตตามาชมนะฮะถือว่าลูกศิษย์นะไม่ได้มันลูกศิษย์ไม่ได้นอกครูนะครับท่านอาจารย์นมัสการนะฮะก็ถือโอกาสถือสื่อนี้นะครับในการที่จะ กล่าวอะไรต่อมีอะไร ก็ผมก็ปรารถนาให้ทุกคนนะรักผมเมตตาผมนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง เอาสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์แล้วพูดดีๆไว้ก่อนนะฮะ อ่า ขอบพระคุณมากที่อุตส่าห์ตอบรับมานะว่าคุณอะไรนะสวัสดีนะเสียงดังฟังชัดนะฮะ แล้วเวลาอ่าขอบพระคุณมากนะครับที่เล็กนะพูดจาฉะฉานชัดเจนนะ ก็สำเนียงคนจันทร์นะครับจันทบุรีนะครับ บางคนบอกสนคล้ายๆสมัครสุนทรเวชผมไม่ไม่ไม่อาจเปรียบชั้นครูนะฮะแต่ว่า เวลาพูดเนี่ย เดิมทีนะเป็นคนขี้อายนะผมเป็นคนขี้อายมากนะแต่เวลาเราพูดอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องพูดคือต้อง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 ทำบ่อยๆครับปุณณปุณณังกรณังฮะทำบ่อยๆอ่า ขอขอโมทนานะท่านที่จะไปไปทำความดีอะไรมานะฮะก็ถือว่าดีทั้งนั้นนะครับท่านไปแล้วนะท่านได้ถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนาหรือว่าท่านไม่มีโอกาสได้ไปไหนต่อไหน ท่านอยู่ที่บ้าน ก็อยู่กับครอบครัวนะฮะ คู่ผัวตัวเมียอยู่กับลูกอยู่กับหลาน ท่านทำใจให้สงบถือว่าดีแล้วประเสริฐแล้วนะฮะ ศีลมีอยู่อย่างยังไงก็ได้แหละครับขอให้ได้มีความสงบอ่าเรียกว่าสะอาดสว่างสงบถือว่าดีแล้วทั้งนั้นนะฮะ เพราะผมผมก็ชื่นชมนะ ผมจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เอ่อผมจะไม่ค่อยแบ่ง แบ่งสำนักแบ่งอะไรไม่ไม่ค่อยชอบความแตกแยกผมไม่ชอบนะผมชอบว่าทำอะไรให้เกิดความสามัคคีนะไม่ชอบเออสำนักนั้นสำนักนี้ดีไม่ดีไม่อยากให้มาโจมตีไม่อยากจะเอา บางคนฮะพยายามหาเหตุกฎหมายมาโจมตีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็มีนะครับ คือ ถ้าไม่ชอบใครเนี่ยแล้วก็ อ่าทำของเราไปอันนี้ดีเพราะฮะ ความบัณฑิตเนี่ยไม่จะขัดแย้งกันก็ไม่เป็นเหตุแห่งความวุ่นวายนะครับเพราะว่าต่างเขามีหลักต่างคนต่างมีหลัก แล้วก็ต่างคนต่างพัฒนาไปเหมือนกับอะไรฮะ เหมือนกับคนที่ อ่า อ่าพัฒนาต่างคนต่างพัฒนาไปแต่ว่าถ้าฝ่ายใดมามีเหตุที่จะไปโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนั่นแหละตั้งข้อสังเกตไปเลยว่ามันมาจากกิเลสภายในหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อความสามัคคีฮะใครมีหน้าที่เราทำมารักชาติกอบกรณีแนวไว้นะฮะเธอทำตามหน้าที่ของตัวเองมันจะเป็นทางเพิ่มพูนบุญกุศลให้แก่เรานะครับ บางทีเนี่ยคำพูดเนาะผมก็ขออ่านบางทีมันพิมพ์พิมพ์มันก็ สวัสดีครับ คุณอเนกประทุมสูตรนะครับก็สวัสดีนะฮะ คุณแม่แสงจันทร์รีเบียความโมทนาสาธุมหาที่ชี้แจงธรรมชโลกนะฮะ เออเขาบอกว่าคนดีมีธรรมเหมือนพระมีพระประจำใจ นะครับ แล้ว สำคัญนี่นะครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราพึ่งตัวเองได้นะฮะ อ่านตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นเห็นตัวเองให้ถูก ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้เราฉลาดและเราจะภูมิใจนะว่าสุขหรือทุกข์มันเกิดจากผลจากการกระทำของเรา นะครับ พระองค์ตรัสไว้เลยว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสยา บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตนา หิสุทันเตนะเพราะว่าเมื่อตนฝึกฝนดีแล้วอัตนาถังละปฏิทุรพังบุคคลนั้นจะได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก ทันโตเศโถมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์คนที่ฝึกดีและเป็นผู้ประเสริฐที่สุด นี่แหละครับ แล้วลักษณะบัณฑิตเลยอัตนาธรรมยันติบัณฑิตตาบัณฑิตย่อมฝึกตนเพราะยังไงฟงตนเนี่ยทำไมฝึกแต่มันฝึกยากนะฮะ อัตหิกิรทุตโมได้ยินว่าตนแลฝึกได้ยากมันฝึกยากเพราะจากผมบอกแล้วใจมันไหลไปลไปตามต่างๆต้องฝึกแต่ว่าถ้าฝึกบ่อยๆมันชินฮะ โดยเฉพาะความสงบเป็นเรื่องสำคัญ ผมได้เห็นมากับตัวกับใจขณะผมอยู่กับพ่อผมก่อนที่แกจะเสียนะฮะ ผมนึกถึงว่าตอนผมมาสองสามขวบพ่อสอนให้ภาวนาพุทโธจำได้พ่อเลี้ยงเดี่ยวจนถึงเก้าขวบพ่อถึงมีเมียใหม่ฮะ เขาสอนผมนอนหนุนแขนซ้าย พี่สาวหนุนแขนขวาภาวนาพุทโธ ผมนึกว่าเป็นอุปนิสัยให้ผมได้บวชมาถึงสิบแปดปีครับผมก็เลยบอกกับพ่อคิดในใจนะฮะ ผมเกิดมาในโลกนี้พ่อเลี้ยงผมมาพ่อจะไปโลกหน้าผมจะส่งวิญญาณพ่อให้ไปอย่างสวยเลยครับ ผมก็เลยบอกพ่อพ่อนะเผอิญในนั่นเขาก็จะเปิดธรรมะเปิดธรรม บทสวดให้ฟังก็ไปแบบสงบผมก็ภูมิใจทุกวันนี้ยังอิ่มใจ นะครับอันนี้ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้น ความสงบ เราควรจะสร้างไว้ตั้งแต่มีชีวิตอยู่ นะครับเพราะอะไรเมื่อเราวันหนึ่งเราจะไม่ออกไปจากร่างแล้ว ถ้าเราไม่ฝึกมันจะฉวยความสงบไม่ทันฮะ เมื่อมีความฟุ้งซ่านขณะไปนะฮะ ถ้ามีความโกรธขณะจิตออกจากร่างนะฮะ ท่านบอกไว้เลยนะฮะความโกรธพาไปนรกนะครับ ถ้ามีความโลภ ความหลงความโลภพาไปเป็นเปรตอสุรกาย นะครับถ้ามีความหลงพาไปสัตว์เดรัจฉานนะครับยังยังมีเรื่องเล่านะฮะ นายกตุหริกะนี่อพยพหนีมาจากโลกหาในเมืองอื่นมากับเมียนะแล้ววันหนึ่งนะ มาแล้วก็มาเจอบ้านเศรษฐีเขากำลัง กินข้าวถาดทองคำนะแล้วหย่อนกินเสร็จก็หย่อนอาหารให้ลูกหมาแม่ลูกอ่อน หย่อนไปหย่อนไปเรื่อยก็ตุหริกะเห็นนะ คิดเลยว่าโอ้โหเป็นหมานี่มันดีนะ โอ้ยอาหารกินแบบอย่างดีเลยเรามันลำบากนะ แต่เศรษฐีก็ใจดีนะใจอารีกินเสร็จแล้วเออไปให้ขอทานสองคน แต่นี่เมียก็เห็นว่าผัวหิวก็กินนั่นแกอดอาหารมาเจ็ดวันฮะกินเต็มที่ธาตุมันไม่ย่อยฮะ แกตุยไปเลยฮะสิ้นชีวิต สุดท้ายสิ้นไปแล้วไปเกิดในท้องของหมาแม่ลูกอ่อนนะฮะแต่ต่อมาเนี่ยจากหมากลายเป็นเทพบุตรเลยนะเพราะอะไร เศรษฐีคนเนี้ยเข้าใจบุญนะฮะตักบาตรพระปัจเจกเจ้าทุกวันฮะนิมนต์มาหมาก็เห็นนะตั้งแต่เล็กใช่ไหมฮะ ก็เห่าเออเวลาเศรษฐีไปไหนเจอที่ร้ายถ้าหมาถ้าเอาไม้ตี อ่า หมาตามตลอดตามเศรษฐีก็เห็นวันไหนเศรษฐีไม่ไปก็ให้หมาเนี่ยเป็นคนแบบนำเจอตรงที่เศรษฐีเคยเอาไม้ตีฮะ ก็เห่าตรงนั้นอ่ะแต่สุดท้ายพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ไม่มาแล้ว ในเรื่องท่านบอกว่าท่านเหาะขึ้นไปเลยนะฮะรับสายตาคลองแห่งจักษุของสุนัขเนี่ยอกสุนัขตรอมใจตายแล้วตุยไปเลยนะเกิดเป็นเทพบุตรชื่อว่าโคสกะเทพบุตร แค่เสียงกระซิบเสียงกระซิบของเทพโคสกะเทพบุตรเนี่ย ด้วย อานิสงส์อะไรฮะด้วยการเห่าด้วยความรักในพระเจ้าเจ้าครับเกิดเป็นเทพบุตรชื่อว่าโคสกะ เนี่ยฮะ เห่าเนี่ยเสียงกระซิบแค่เสียงกระซิบนะฮะ ของเทพบุตรคนนี้นะ ดังไปสิบหกโยชน์ครับหนึ่งโยชน์ก็สิบหกกิโลคูณสิบหกไปเนี่ยฮะถ้าพูดปกติก็เสียงดังกลบ เทวนครเขาว่าอย่างนั้นนะฮะตามตำราเพราะอะไรฮะ เพราะเห่าด้วยความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าครับ อ่าผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ฮะ